ไปไปไปกินข้าวปะ ไปไปย่างย่างย่าง ย่างย่างพี่หลอกพ่อพี่หลอกอีพ่อเอ้ยย่างย่างย่างก้อนอีพ่อย่างก้อนโอ้ยเราตะเล็บเว้ย ไปไปไป ไปเร็วพ่อพาไปกินข้าว ไปไป ไปย่าง ย่างย่างย่าง ย่าง ย่างไปกินข้าว มามามาเร็ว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 น้ำบ่อมา มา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  พ่อพาไปกินข้าวมาไว้ไว้เรียนเร็วเว้ย ก็เรียนเร็วเถอะเนอะ มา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 บักปีบักปี เฮ้ยบักปีจะกินข้าว บักปีมาตาพ่อแล้วเนี่ย มาเร็ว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  เฮ้ยเล่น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 ลูกมาเล่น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 โอ้ยกินข้าวกินข้าว เจ้าอย่ากินข้าวเลย โอ้ยจะได้กินมันนอกข้าวมือนี่ถ้วยใส่ ฮะถ้วยถ้วยข้าวแม่ จากบูละ ถ้วยข้าวตั้นหลังบ่เจ้ง โอ้ยนอนดีกว่า โอ้ยจะได้กินมันนอกข้าวมือนี่นะ มาพี่พ่อล้างถ้วยก่อนนี่มา โอ้ยถ้วยบักหลายอยู่สาย ฮะ ไม่เห็นถ้วยเลย มามาขึ้นมาขึ้นมา โอ้ยเสือแม่มากินข้าวพ่อเฮ็ดข้าวให้กินมานี่เร็ว กับทู่กับทู่ โอ้ยมีทู่เว้ยล่ะกินทู่ มาเร็วเร็วเร็วเป้า แม่เป้าแม่เป้า แม่เป้าอีเป้ามากินข้าวก่อน มาเร็วมาเร็วขึ้นมาขึ้นมา โอ้ยจะกินหนังเนอะเอ้ยได้กินตู้มันเนอะ อ่ะอ่ะลากินหัวมันก่อน เดี๋ยวนี้พ่อยองใส่ข้าวก่อนเนาะ โอ้ย เดี๋ยวย่องใส่ข้าวให้กิน ตัดภาพกลับมาครับ หลังจากที่ทำการย่องเข่าครับใส่ปลาทูให้กินเรียบร้อยแล้ว บักผีเฮ้าบักผีหลอกครับบักผีหลอกก็ได้กินข้าวนะครับเนาะ ถามความรู้สึกเบิ่งเป็นจังไดได้กินข้าวมื้อนี้แซ่บบ่ เฮ้ยแซ่บหลายๆบุญน่ะแซ่บบ่แซ่บก็เบิ่งอาการการกินเนี่ยเป็นหยังโอ้ยจิตติแขวบ่เนาะ เว้ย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  มาเบิ่งเลยโอ้ยข้าวอันเก่าก็ยังอยู่มาโกนคือบ่มากินเนาะนี่เนาะข้าวอยู่นี่เนาะสิบ่ได้เอาไปให้ไก่กินตะบ่เนาะ โอ้ยลากินบ่เบิดบ่ อืมเมื่อวานแม่เฮาก็ยำข้าวให้กิน มาเด้อเอิ้นท่านผู้ชมเด้อ ท่านผู้ชมมากินข้าวน้ำลาเด้อ สำหรับแฟนเพจมากินข้าวนำบักผีเด้อครับเด้อ พี่หลอกกินข้าว แค่นี้กันนะขอเวลากินข้าวก่อนครับเดี๋ยวกินข้าวอิ่มแล้วจะมาคุยนำบ๊ายบาย